ปลาลูกเขากับหอดให้ได้แล้วเนาะ
สวัสดีจ้าพี่น้องก็มาฮอดบ้านแล้วก็ออกมาเบิ่งหน้าพี่น้องจ้าสบายดีพี่น้องสบายดียามค่ำนะคะเด็กๆค่ะก็มาแต่หาเห็ดจ้ากำลังมาแต่หาเห็ดพี่น้องใส่ได้หลายป่ะพี่น้อง
สบายดีไหมลูก สบายดีจ้ะพี่น้อง
ไปหาเห็ดรอบค่ำนะครับบางเศร้าเด็กก็ได้เต็มกระตาพี่น้อง
ไปหาหน่อไม้พี่น้องพอเด
ป้าน้องเห็ดละงูเทียนว่างาม
พอเฮ็ด พอเฮ็ดหมู่หนึ่งเนาะ
บางเศร้าเด็กก็ได้กระตาหนึ่งบ่พูดพี่น้องจะเต็มกระตา
แม่น
แต่เห็ดละงูกมีแต่ดอกงามๆพี่น้องนี่ป้าพอดีแกงแกงแมลงแซ่บๆพี่น้องแกงเห็ดละงูกนี่แหละค่ะ
แม่นจ้ะ หมู่เดียวเด้อนี่
ค่ะ
คอยวิวแม่
ไปตู้เย็นก็เต็มอยู่เสาเมื่อบานพี่น้องมื้ออื่นจะได้เมื่อบานนะคะ
สบายดีป้าลุงสบายป้าลุง
สิเมื่อบานมื้ออื่นดีใจปะตะ
อืม
จะอยู่เลยหรือจะมาฮะจะอยู่เลยหรือจะมา
ไปลูกไป ได้ยินโมเมโจมถามน่ะ
คันได้เมื่อเราไม่ได้อยากมาเด้อพี่น้องเอ้ย
หมดแดงคู่ใช่หัว
มา
มา
มาบ่
เอาไม่เสียมนะ
แบกเอาเสียนะปะปะปะ
ไว้เสียมสิ
เอาไม่รู้ถือเอาไหมหิวน้ำเนี่ยพี่น้องสิขึ้นเทียงไปกินน้ำจ้ะ
ปะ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 
ไปใส่บ่แม่
ไปเทียงไปกินน้ำหิวน้ำเลย
กินน้ำกับเมื่อบ่แม่
บรรยากาศ ก็ปีซากับไทยปานคันนาอยู่พี่น้อง นี่ก็ขึ้นหน้าเจ้าเห็ดพี่น้องเอ้ยกับบลายไปได้ดอกประมาณ
แม่ชม
เป็นหน้าเรียนไห้ยาวลงไปพูน
แม่
เกษตรแต่ทอดนี้เราไปเห็ดลายดอกปีนี้พี่น้องเมื่อย
แม่ชมมีนุ้ยมันออกลูก
ออกเลย
อะ
จักโต
มันตายได้อีนุ้ยนะได้ลูกสามตัวให้แฮปโตสีลายงามๆ
บ่
ตายเพราะแห้งอีนุ้ย
อามันคือตาย
ในเตียงในขุนะเดือสองตัวนะจะในเดือสามตัวในท้องนะ
อีนุ้ยได้ลูกเลยตาย
เดือสามอีแม่
โตน้ำทองนี่เนื้อเห็ดมันสะสมอุ้ย
ในกระสอบ
ได้จากมือแล้ว
ได้มือนี่แหละ
หักแม่ไม่น่าตาย
อืม
ให้หมูมาเป็นนาที
เหลือแต่ลูก
ได้ลูกสาม
เพิ่นมา
ได้ลูกสามตัวเหลืออีกสามตัวในท้อง
หน้าทงนี่กับคันเห็ดเบิดก็จะได้เขาประมาณร้อยกระสอบเลยพี่น้องประมาณร้อยถึงร้อยยี่สิบสอบนี่แหละแต่ส่วนใหญ่เห็ดหน้าดำพี่เรียกว่าอยากเห็ดปันใดพี่น้องน้ำมันก็หาซื้อยากมันไปหาเห็ดมากก็ได้หลายหลายพี่น้องบางเศร้านี่กาเต็มกระตาในตู้เย็นมีแต่เห็ดจะเอาไปฝากไอ้เท่าดอง บ้านพุ่นแหละบ้านหาดทรายสูงเมืองไซบุรีพุ่นแหละพี่น้อง แขวงสวรรณเขตแข็งเดียวกันแหละแต่ก็ไกลอยู่ขับรถประมาณชั่วโมงไปปลายๆประมาณชั่วโมงแหละขับรถเองเพราะว่าเดี๋ยวเดียวก็ขับรถไปเองไม่ได้นั่งรถแต่ก่อน
บ่มี
แรงก็สิได้กินแกงเห็ดอีกค่ะพี่น้องค่ะช่วงนี้ก็ช่วงเห็ดนะคะ แกงเห็ดละโงกอันนี้คือเถียงนาพาสุกนะคะพี่น้องค่ะอันนี้คือเถียงนาเถียงนาก็จะมีห้องน้ำ
แม่แม่มามานะ
ก็จะมีต้นตาลจ้ะต้นตาลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดต้นต้นตาลนางปลูกไว้
ไปแล้วอาบน้ำแม่นะแม่
โอ้ย
สิอาบยังน้อยอยู่
อืมก็ตายแต่บ่
จะไปเล่นเวลาแล้วมันสิเหงา
สองตัวนะมาละ
ใส่อย่าเล่นเวลามันสิเหงา
เนี่ยแม่
ใส่สีดำเบิดสองบ่
อืมอืมตัวแม่กับตัวผู้ตัวผู้ไอแฮปเอาไป
ดีแล้วเลี้ยงไว้
ตัวผู้สองตัวนะ
เลี้ยงเลยสิเลี้ยงบ่ได้
มันสิรอดจะบ่นะ
แม่ของสาวนะต้องให้ก่อนต้องให้คนอื่นเบิด
บ่
อืมมาแม่ของสาวมาเลี้ยงก็ต้องเลี้ยงเบิด
บ่เห็นที่มันได้ลูกมันแม่มันคือตายสิ
เห็น
เจ
มองมองเศร้านี่นะ เห็นในกอไผ่
ยังออกบ่เบิดกันนะลูกมันนะ
ตายก่อน
อืมกระบะมัน
น่ะในในต้นตาลน่ะ
แล้วกระบะมันลูกมันนะตัวหนึ่ง
เนื้อตัว
ตายคาท้อง
แห่งเป็นตะเพง
ตัวแม่เนาะอ้วนๆนะแม่เนาะ
ตัวบางแฮบเอาไปแห้งก็เป็นตะเพง
อ้วนๆเนี่ย
ไม่ได้
อยากกันกับอีแม่บึ้ม
กระบาบกระเบาะ
จอง
ก็ว่าเราบ่ได้ซอยคอดเนาะ
อืมเป็ดเป็นเนาะ
ไปเฮ็ดบ่เป็น
คืออยู่ไทยอยู่ไทยมีหมอ
มันอมโป้พอ
ไทยมาดินน้ำกินวะ
ยา ยา
ไทยว่าก็มีหมอโอ้ยมันสิกินนมใส่สะสู
มันอมโป้อีพอ
เอานมมาให้มันกิน
ยางะนุ่ม
แล้วไปซื้อนมมันน่ะไปกิน
เนี่ยนุ่มนะ
ใส่
อะให้กินกินแม่นำโอ้ยน้ำมันเฮียนุ่มเฮียนุ่มเฮีย
กระบาบกระเบาะ นางนุ่ยได้มาให้ลูกและตายพี่ดอกเอ้ยมันอันนี้ก็ว่าแล้วเนาะ
เนื้อ งะไม่อยู่นะกระสอบไหนเอาไปผัง
แต่ก็แบบเนาะเบิ้งลูกเบิ้งเอาน้ำให้มันกินนะ
เออ
อย่าเฮ็ดเบิ้ง
ยังน้อย
มันจะตายนะ
โอ้ยเบิ่งมันสิเหีย
คลอดลูกมาบัดตายปะลูกพี่เนาะลูกก็ออกบ่เบิดซับบ่จัก
เดี๋ยวเนาะ มา ออกบ่เบิด
เหลือสาม
เหลือสามตัวฮะปิดน้ำกับบ่เบิดโอ๊ะ
ออกแต่สามตัว
บอก
ออกบ่วิดก็อะไรแล้วมันบ่มีคืออยู่ไทยอะมีโรงพยาบาลโรงพยาบาลสัตว์ยังว่าพาไป แต่บ้านนอกของเรา
กินไหม
นั่งเยอะ
ที่บ่มีดอกขนาดในเมืองยังบ่ค่อยเห็นเลยโรงพยาบาลสัตว์
กินนมแล้ว
ไปเยอะ
แม่นะบอกกินนม
แม่แตงให้สอนมันอย่าง
จะเพิ่งเล่นมันรู้เอามันสิเหงา
พอมันย่างแม่
มันยังน้อยฮักก็ออกนะ
แม่มันสอนอย่าง
เผื่อมันสิมืนตาอีก
แล้วก็บาปพี่น้อยเด้
คือสิเจ็บเจ็บตาย
หูหูได้มาหน่อยเนาะ บ่ได้เฮ็ดหยัง
รถกับแวนอีนุ้ยขูดบักตุ้ย
กินไก่ก็ได้กินเนาะ
ตุยไปใส่สักก็บ่เห็นมันตุยซะ
สิ
แลกเลยเด้ ตุ้ยแหลกบ่แห้งขูดรถ
กินไก่บ่
มันขูดรถ
เอา จบแล้วตุยคืออีนุ้ย
แลกไปกระซ้ำซ้ำใบได้สวยสิบใบ
เบิ้งฮะใช้สักเอากระป๋องนมมานะ
สิเอามาใส่เผาเที่ยงหน้าสบายดีสู่
เนี่ย
จะไปตัวหนึ่งผัดตายตัวหนึ่งผัดแรก
เบิ้ง มันอยากเห็ดให้คนบักตุยนะมันอยากคนมามันก็อยากคางใส่เออเฮ้ยใส่
ไม่และคนเลนให้เนาะจุ้ยจุ้ย
เลี้ยงเอาใหม่ไปหามามาเลี้ยงเอาใหม่แบบนี้
มันคืออีนุ้ยเลยนะแม่มันคืออีนุ้ยเนี่ยลูกมันน่ะ
มาไล่เขาเหลือตัวแม่มันได้ลูกถามมันได้ลูกเสียหายจังสิถามมันจะได้หลาย
เขาว่าอีลายพี่นางกับมาหน่อยติ
อีลายนี่ซะอีลายแห่งตายแต่หึง
มาก็ละลาย
เอาบ่มาก็เริ่มตายพกตายผากแล้วจักดอก
เฮ้ยเอ้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
อันนี้คือเห็ดนะจ๊ะ
แม่แตงแม่แตงเบิ่งเนี่ย
เห็ดก็งามงาม
ยา
พอดีแกงแซ่บจะจูมพี่น้อง
เบิ่ง
อยู่เฮือนก็เต็มตู้เย็นอยู่เสียเมื่อบ้านมื้ออื่นหน่อไม้บงกับเบิ่งเลยพี่น้องตีต้มแซ่บก็สิหลายหน่อไม้บงเนาะ
อืมยา
อ่านี่ต้ม
เอาพวกกระโปรง
อันนี้คือผักขะแยงผักขะแยงก็กำลังงามพี่น้อง นี่ผักขะแยงก็กำลังงาม
อย่าดิ้นมันลูกอย่าดิ้นมันมันจะเหงา
แล้วก็ผักแหวน นี่ผักแหวนกินกับแกงหน่อไม้
มาแดงให้แม่มึงมึงซื้ออะนะ
ผักตับ
สืบเต่านุ่ม
มึงซื้อเต้านมมาให้มันให้มึงมึง
ตุ่มเต่านุ่ม
เต้านมน้อย
สิเอา
น้อยเขาไปหายได้
บ่ให้ได้ได้เลี้ยงบ่
หายไปแค่มันเลี้ยงมาได้
อืม
หายไปหาถิ่มมันโอ้ย มันตก
ให้เบิดนี่
ก็ให้เบิ้ลแล้วนะแม่สองตัวให้เราเลี้ยงให้สองตัวเลยแม่เนาะ
เออ
หิวนมเสียงคาดแบบอึ
แล้วคืออีนุ้ยแหละตัวนั้นนะแม่นะมีหนวด
กระบะกระเบาะพี่น้องเอ้ย
แล้วคืออีนุ้ยแหละแม่ให้กูจับหน่อยนี่อย่าจับใส่
คลอดลูกก็ตายปะลูก
โอ้ยสมัครสมัคร
มอน
เราก็เห็ดหยังบ่เป็นคือกัน
แม่ตอมแม่ตอมนี่คืออีนุ้ยแหละนะ
ดัง
อืม
หมายายก็ยังตายบ่เห็นสิบอกอีมาเรียนะ
อีแม่เรียกก็ตาย
ตายก่อน
ตายคือก่อนอีกมาเรียนะอันนั้นแห่งลูกบ่ได้ออกเลย มาเรียนะ
เป็นหยังคือตายหลายตัว
ออกตัวเดียวก็ออกออกตัวเดียวมันตาย
เขาว่าอันนั้น
ย้านคือเขาว่าหั้นแหละ
หัวมันใหญ่
มาประเมนน่ะเกือบตายแล้ว
เห็นบ่มาปะยายยังตายได้ลูกก็ตาย
มีแต่หมาตายได้ลูก
อืม
มาประเมนอะไรลูกเกือบตายประ
มีอย่างเดียวละพี่ดอกเอ้ยเขาว่า
ประเมนอหวานอันจานพี่ปอกให้กิน
บ่ได้ตายบ่
อืม
ไอ้มาพอได้กามาแล้วก็คลอดลูกแล้วก็ตายคลอดลูกแล้วก็ตายไปทะเลโตเลยในบ้านนะพี่นะ
ต้องขวง
อีล่าแล้วก็คลอดลูกก็ตายให้กัน
อืม
หากลูกมันออกอยู่
ออก
ใช่สลูกมันนะแม่
ถ้ามาไล่กูได้ลูกกูสิมาเสื่องอยู่นา
ก็บาปมันอยู่เนาะเนาะ
มีแต่พวก
บาปมัน
ตายปะลูกพี่น้องเอ้ยหมากระไดพอมาแล้วก็เป็นตาญาติพี่น้องกระบาบกระบอดบ่คือคนเนาะคนไทยจะว่ากันกันสัมปปีสัมปพานนะเดียวกันนั่นนี่ค่ะ
อย่าออกมา
เอาเรื่องกับผีปอบก็ยังมีหลายคือกันแหละเราอยู่ไสก็
เอาออกมา
บ้านนางก็มีเข้าคนสนั่นพันพื้นอยู่
เอามาให้มัน มอง
เรื่องความเชื่อแต่ก็
อย่าพ่อ
บ่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะพี่น้องคันผู้ใดได้เห็นนะเรื่องเนี่ยเห็นแล้วเป็นตาย้านเข้าคนก็เป็นตาย้าน
อย่าดิ้นมามันสิตายนั่น
เห็นคนคลอดลูกใหม่ๆยังใหม่ๆยังเป็นตาย้านนี่คือสัตว์สาวาสิ่งขนาดหมาก็ยังตาย ตายยันคลอดลูกสุดโตจนว่าสิบ่มีบ้านและเฮือนข้างของนางก็ตายเพิ่นแฮ่งมาเที่ยวทางนี้อยู่ตั้งแต่เข้าอีตวนมานี่นะไล่หนีซะหมูมากาไก่ก็บ่ได้หยัง
แม่ บักตาจะหอมมารับเลย
อย่าเฮ็ดมันดูมันกินอิ่มมันนอน
แม่แตง บักตาหอมมารับเลย แม่แตงค่ะหอมรับเลย
มาฮอดเทื่อว่าได้ยินข่าวว่าอีหนุ่ยตายไปแล้วเออคลอดลูกเอาไว้สามตัวมันตายดีแล้วจะได้ออกมาสักตั้งสามตัว
รับ
อืมยังอีกสามพุ่นละ
เบิ่งท้องมักใหญ่มา
เขาว่ามีนมจากเต้าก็มีเท่านั้นเด้มานะ
นุมุมมาหามีหกนมมามาเรียมีสิบ
สิไปเรียกบ่ออกจากโตซ้ำ
อืม มันคาอันนั้นอันนั้นอยู่เด้คาก้นมันอยู่
หัว
ยายดึงออก
หัวมันใหญ่
ออกทรงตัวอีมาเรียหักออกหักตายแต่แต่ในท้องพุ่นทรงสามมือพุ่นมันจะได้ออกอีมาเรียนะ
พอ
ตายคาท้อง
อืม
อืม
ลูกมันจนเน่ามันออกมานะบ่เฮิงแม่มันก็ตาย
กระปะ
อีนุ้ยก็มาอุเช้ายังดีๆอยู่ไปหาเห็ดนะได้ดูหาก็ได้สองโตวมันก็ย่างรออยู่
ยัง
ว่ามาว่าอีนุ้ยตายพอได้ดูออกมาอีกตัวหนึ่งพอตายอ้าว
แม่โป
อย่าเห็ดกับมันลูก
ยามจี อัน
กระบาป
โบ
มาเลี้ยงให้แม่เมิมซื้อหัวจุกนมมาให้มันดูด
อย่า อย่าอมเขาแห้งนะมันมาดึงกับว่าออกนะแม่ เอาตายตายดึง
ตายเผื่อ
อย่าเหตุมัน เอามาใส่พี่ไว้นะอย่าไป
มันอยากดูดนมอย่าเฮ็ดไปแล้วอึดหาซื้อว่าจุกนมให้มันดูด
ไม่อยากดูด
เอามาลูกเอามา
มันดูดมือแม่
โอ้โห
มันอยากกินนมนะ
โอ้โห
มือกูด้วยนี่นะ
นี่นี่เอ้ย อย่าเอามันมาเอาไปไว้เอาไปไว้
เสือสอบตัวหนึ่งอะพี่นางเอาไปเลย
อืม
อย่
สีลายบ่
ตัวลาย
า
อืม
อย่าอย่า
ลายลายขาวกับลายดำ
คือพ่อมันที่ซ้ำมันน่ะก็เด็กก็มา
แม่บักต้าเห็ดใช่มันนะ
ลายขาวจังสู
เห็ดให้มันดูดมือ
ลายขาวเป็นตะแพงตะแพงตัวนั้นนะใหญ่
แถมแถมมันอ้วนอีก
เออ
ตัวนี้ตัวที่จ้อยไหมล่ะ
อย่าเฮ็ดยังว่า
ดูโตนอีนุ่ยเด้พี่น้องเอ้ยคลอดลูกว่าพัดตายปะลูก
เอาเมียนเอาเมียนเอาเมียนอย่าเฮ็ดมัน
เพื่อนในมาเฮือนสามแม่เพื่อนข้างหน้าแล้วเพื่อนหน้าแล้วก็ของพี่สะใภ้ก็ตายคลอดลูกแล้วก็ตายคลอดลูกแล้วก็ตายสุดโตพี่น้องบางตัวลูกมันได้ออกซ้ำก็ตายคาท้อง จะเกิดจากอิหยังก็บ่รู้แต่ความเชื่อของชาวบ้านเขาก็ญาตินั่นแหละญาติอย่างเดียวแหละจ้ะพี่น้องเลาะกินทั่วทิศทั่วแดน
ยิ้มนะบอก
ยัง บ่
เป็ดเป็ดเป็ดชาวนางเพราะว่าเอาไว้อยู่บ้านมุนเบิด
ตื่นนะมันแม่ตื่นนะ แม่แม่แม่มันห้องเต้น่ะมันห้องนี่น่ะ
ใกล้บัดใกล้เฮือนละซ้ำ
บ่
อืม
เต้น่ะมันห้องเนี่ย
เอาออกมาบัดบ่ตาย
บ่ได้ย่างดอกเนาะ
น้ำมันกินซะ
โอเคครับพี่น้องครับสิได้ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องมื้อนี้ก็มื้อแลงก็สิได้เจอเส้นเดือเมนูแกงเห็ดนะครับพี่น้องแกงเห็ดละโงกจ้ะพี่
ลูกค้า
เจ็บบ่
น้องจ้า มื้ออื่นเราก็สิเมื่อเมืองไซบุร
แม่มันย่างได้เลยวิวี
เนาะ
วิว
อย่าเห็นมันเบิ่งเบิ่ง
แม่แตงแม่แตงมันน่ะมันน่ะมันสิย่างเลย
เมื่อแต่เช้า ไปรับอำมาลาไปนำอำมาลาก็ว่าสิไปนำบุญนำมื้อฮื้อแต่มื้ออื่นก็ห่อขนมข้าวต้มแต่ว่า
ไปล้างมือไหม โอ้โอ้โอ้ย
บ่แต่
เออ
มื้ออื่นห่อข้าวต้มมื้อฮื้อน่ะบุญ
มา
มีแนวงานอยู่บ่
ธรรมดาก็สิไปเที่ยวบ่
มา
เออ
กับงานนั่นแหละ
ผู้ใดได้สิไปนะ
มันไม่อยากดูด
เอาก็มีแต่ซุมเฮานี่แหละ
มันไม่อยาก
เออก็มีซุมเฮากับ
มันเอา
คันรถพ่อนั่งเขาเขาสิอยากไปนะ
มันเอามันเอามือถ้าเอามือค่ะ
ยายว่าอยากไปอยู่ยาย
จิตจิตจิตแม่มันดูดมือจิตจิตจิต
บอกกันมีแต่ซุมเฮากับพ่อนั่งอยู่ดอกอีกข้างหลังก็นั่งในสี่คนเด็กน้อยนั่งตักไป
เออเป็น
ย่าเห็ดคิว
เขาสีเอา เฒ่าไปนำ
เอามาดูดมัน
โอเคจ้าพี่น้องครับสวัสดีจ้าพี่น้องเดี๋ยวพากันเลี้ยงมาหน่อยแม่ตายปะกระบะกระเบาะ
มันน่ะแม่มันน่ะนั่น
สบาย
สบายดีจ้ะพี่น้อง
เอาไปฟัง
ไป
สบายดีจ้ะพี่น้อง
สบายดีป้าลุง